วันนี้เราจะมาแจกสูตรไก่ทอดแบบง่ายๆครับ สูตรนี้หอมอร่อยรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมด้านในฉ่ำนุ่มด้านนอกกรอบอร่อย ทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวทำเป็นกับแกล้มทานเล่นเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีครับผม เดี๋ยวเราไปดูสูตรหมักไก่กันเลยครับ วันนี้เราใช้ช่วงปีกบนไก่น้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ หรือว่าประมาณ เจ็ดขีดครึ่งครับ เครื่องปรุงที่จะใช้หมักนะครับ ก็จะมีซอสฝาเขียว หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือว่าช้อนกินข้าวแบบนี้นะครับผม ต่อไปเป็นผงปรุงรสสัก สอง ช้อนชานะครับ อันนี้เป็นช้อนใหญ่นะครับ ก็เลยใส่ช้อนเดียว ผงชูรสอีก หนึ่ง ช้อนชานะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นปลายช้อนชานิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่เค็มพอดีครับ พริกไทยผงอีก หนึ่ง ช้อนชาครับ เพื่อเพิ่มความหอมและความอร่อยยิ่งขึ้นครับ จากนั้นก็ลงมือนวดคลุกเคล้าผสมนะครับ ให้เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยเข้าในเนื้อไก่ของเรานะครับผม นวดนานๆหน่อยยิ่งดีครับ จะได้เข้าเนื้อทั่วถึงทุกจุดของไก่นะครับ เสร็จแล้วก็หมักทิ้งเอาไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับผม ครบครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาผสมแป้งกันครับ เราจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบ สาม ช้อนโต๊ะนะครับ หรือว่า สาม ช้อนกินข้าวแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าอีกครั้งให้เข้ากันนะครับ ถ้าน้ำแห้งเกินไปก็เหยาะน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ หรือว่าเป็นน้ำปูนใสก็ได้ครับผม นิดหน่อยพอนะครับ ไม่ต้องเยอะ เอาแค่พอเนื้อเป็นครีมครีมนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปลงมือทอดกันเลยครับ เตรียมน้ำมันในกระทะนะครับ วันนี้เราจะใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงมือทอดทีเดียวเลยนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วครับ ก็ค่อยๆใส่ ไก่ที่เราหมักเอาไว้นะครับ ลงไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ ไฟเราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนิดนึงนะครับผม เราจะไม่ใช้ไฟแรงมากเกินไปนะครับ เพราะว่าส่วนผสมต่างๆเนี่ยมีซอสมีซีอิ๊วต่างๆครับ เวลาทอดเนี่ยเดี๋ยวด้านนอกจะไหม้ก่อน ด้านในจะสุกนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ไฟอ่อนทอดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราจะเร่งไฟให้ด้านนอกกรอบนะครับ ในช่วงท้ายนะครับผม ใส่ไก่ลงไปทอดได้สักพักหนึ่งครับ คราวนี้เราก็ใช้ตะหลิวกลับแถบกลับด้านครับ ค่อยๆเกลี่ยชิ้นที่ติดกันออกจากกันนะครับผม ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะครับถึงปานกลางทอดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเนื้อไก่ด้านในจะสุกด้านนอกจะเหลืองตามต้องการของเรานะครับ ทอดไปได้สักพักหนึ่งครับตอนนี้ด้านในก็น่าจะสุกแล้วนะครับเพราะว่าสีด้านนอกเนี่ยเหลืองทองสวยเลยนะครับ ถ้าใครชอบสีประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับถ้าชอบแบบว่ากรอบด้านนอกอีกนิดนึงเข้มๆก็ทอดต่ออีกหน่อยครับ เอาละครับช่วงท้ายนี้เราก็จะเร่งไฟนิดนึงนะครับเพื่อให้ด้านนอกเนี่ยกรอบไม่อมน้ำมันนะครับ นะครับเร่งไฟแป๊บเดียวนะครับไม่ต้องมากเกินไปนะครับเอาแค่พอ ให้ สีเข้มนะครับขึ้นมานิดนึงก็พอนะครับ ถ้าบ้านใครมีใบเตยก็หั่นใส่ลงไปสักใบสองใบนะครับช่วงท้ายจะได้มีความหอมแล้วก็ดูครับน่าทานมากขึ้นนะครับผม สีสวยน่าทานเลยครับ แต่ถ้าบ้านใครไม่มีใบเตยเนี่ยจะไม่ใส่ก็ได้นะครับบ้านผมใบเตยเยอะเนาะก็เอามาใส่สักหน่อย สีสวยน่าทานมากๆนะครับสูตรนี้ทำง่ายครับผมใครที่ชอบทานไก่ทอดอยู่แล้วเนาะก็ลองนำสูตรนี้ไปทำทานนะครับรสชาติอร่อยเข้มข้นครับ ด้านในของเนื้อไก่เนี่ยก็จะมีความนุ่มฉ่ำนะครับด้านนอกก็จะมีความกรอบอร่อยรสชาติเข้มข้น สูตรนี้ปรุงกำลังพอดีนะครับไม่เค็มเกินไปครับผมทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีครับทำเป็นกับแกล้มหรือว่าจะทานเล่นก็สุดยอดเลยครับผมใครที่ชอบทานไก่ทอดอยู่แล้วก็นำสูตรนี้ไปทำทานดูได้ห้ามพลาดนะครับ